ถ้ากูตากูตากู
เดี๋ยวจะบอก
ลุกโอ้หนักห้านี่ไหม
กินแม่งยังกันด้วยเทียบดีเนี่ย
อืออือ
เอาไผ่พันนกอ่ะ
โอ้เอาตีนลงแนวเอาตีว่ามันตีกู
ไอพีมา
เออ
บี
บอกกับเราเนี่ยน่ะ
เรามาหาอะไรนะพูดข้างหลัง
เนี่ย ใส่เนี่ย
ได้
ฮะ
ไอ้ปีนไอ้นี่เหรอไอ้นี่เขาเบ็ดป่ะ
น้องเขาคือกันทำไม
ไม่หรอก
โอ้ยเดี๋ยว
ไปไป
พี่ผมว่าตบลงผมว่า
เอา
นี่ต้มไก่
ผมเอาไว้พี่ก่อนเดี๋ยวผม
กินก่อนเด้อ
เอ้าตาหูมผีผี
ไปนั่งอยู่แถวนี้ไหม
เอ้ามันตกใส่
อีบี
มันถามดิเนี่ย
บีไอพี่มาหาแล้วเนี่ยบอกกับเราแม่
นี่ตาไผ่ตากูตามึง
ตามมึง
เบิ้งเบิ้งบีได้บีเมาเลยผมว่านะ
เอียคันตะกอก
มันหันละว่าผมเมายกผู้เดียว
ไก่กูก็ออกนะ
ยกผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียวใครแล้ว
แต่
เป็ดกูเขาออกแล้วน่ะ
เอาเจ้าภาพก็ต้องกินไรเนาะ
โอ้โหจะผ่านฉันจะผ่านกินเป็ดกดแต่ละมัน
เฮ้ยมันตีเฮียมันตีเฮีย
เจ้ากูจะพาโยกไงเจ้าพาไปเรื่องโลกไงเนี่ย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 เล็ดตามกอกไปแก็บเนี่ย
เอากู
ยกแล้วคุมตากูไปเลย
อันนี้ก็เรียกเรียกเพียงไอ้เกินเพียงซาด
แต่อยู่อะไรพี่
เนี่ยไอ้หุ่นไม่กินเหมียวซาเดียงนั่นน่ะน้องดี
คนใจมามามามันเมาหลายแล้ว
เนี่ยเนี่ยไปซื้อ
ยกให้ก็ได้มั้ย
ไปซื้ออีกจะกวดหน่อยนึง
เดี๋ยวนี้เสร็จแล้ว
สภาพนี้ตัวยังบ่พออีกเดียบี
ไปซื้อมาอีกจะกวดหน่อยนึง
เอาน้ำแม่ไอ้ได้ไหมไอ้กินให้ไหม
ผิดผีด้วยเนี่ย
ไม่พีพี
ไปซื้อมาอีกหน่อยนึงเงินมีอยู่
ไอ้กินให้ไอ้กินให้ไอ้กินให้ตัวเมาแล้ว
บีพันลงกินนี่น่ะ
ฮะ
บีตาบี
เออเออใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นตาเพิ่นตาเพิ่นตาเพิ่น
ไอพี่ยืนอยู่นี่ไหนก็เมื่อกี้บอกกับเราเนี่ยนะ
ที่ถามว่าหมดแล้ว
บีพันเนี่ยเมานี่น่ะ
เสียอยู่
ตั้งไปซื้ออีกขวดหน่อยนึงขวดใหญ่นึงเลยกลุ่ม
แต่เงินมาเดี๋ยวมันเงินพัน
อันนี้อยู่บ้านไผ่ในบ้านไอ้เนี่ยนะ
บ้านบีบ้านไม่ยาบีที่น่ะ
โอ้ตีผมจำได้จริง
บ้านเลขที่เท่าไหร่
แต่
สี่ก็ขั้นมาก
เอาไอ้ซันมาเลยครับพี่
เกี่ยวด้วย
บอยฉันไม่ต้องมา
แกะให้มาท่านนั้นดี
มีหมูเปล่า
ต้องไม่บีกินไปซื้อไหม
พอแล้ว
อุ้ย
สิกลับบ้านแล้วสิ
อีกกว่านี้นึง
อีกคนใหญ่นึง
พอดีเล่นตัวโลแต่หมดติวติวสิยังมาเมาอันนี้พันเมาอันนี้พันเมา
ถ่าย
ต้องมุน
คลิปไป
ติวติวติว
ปันจีไปอย่างนี้อีบีอีบี
ตัวลุกไปของนางดูไหมตัวลุกได้ป่ะตัวลองลุกกันดู
บีอีกะลีบี
ตัวลองลุกดู
หนัก
ตื่นตรงรู้
ว่าลองแม่งชันดู
ประเทศไทยรวมและหนึ่งชาติไทย เป็นชาติไทยของไทยทุกส่วน
ไอ้เรามาหา
ต้มเป็ดก็ไม่ได้กินเนาะ
กินเบิดแล้วเนี่ย กินเบิดไป
บ่เห็นเลย ต้มเป็ดก็ไม่ได้กินเนาะ
เอิ้นมาโดนหรอ
โอ้เอามาเข้าปากซะนะมามา
แม่
พอมาทำไทยกู
ข้ามันเสียบ
ว่าโหประมาณ